เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ฐานะการเงินมั่นคงดี ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง เรื่องของการงาน การงานมีโอกาสใหม่ๆวิ่งเข้าหา ซึ่งอาจจะทำให้คุณชิน แต่สุดท้ายก็จะผ่านไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ยังคงไปด้วยดี ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ส่วนคนโสดอยู่ดีๆ มีคนเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเต้นตุ่มต่ำ ทำให้หวั่นไหวไปหมดแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์ คุณทำอะไรได้หลายอย่างในตอนนี้ และมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากยิ่งขึ้นด้วยเรื่องของการงานก่อนหน้านี้คุณตั้งใจทำอะไรไว้ ตอนนี้ผลงานของคุณเป็นที่ประจักษ์อย่างยิ่ง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักบางเวลาดูแลกันดี แต่บางเวลานิ่งๆเฉยๆเรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ก็ยังประคับประคองความรักไปด้วยกันได้ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบปะพูดคุยกับใครสักคนที่มาจากแดนไกล สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารมีแนวโน้มมีรายได้จะมีเงินไหลๆเข้ามาเต็มที่และมากมายเต็มไปหมด เรื่องของการงาน การงานของคุณตอนนี้ทำงานประจำ ทำงานออฟฟิศ มนุษย์เงินเดือนทั้งหลายจังหวะนี้ คุณจะได้รับผิดชอบ และจะได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังประคับประคองความรักไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาส่วนคนโสดตอนนี้ไม่มีเวลาให้ใคร ทำงานดูแลงานไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน คนเกิดวันพุธความรู้ตอนนี้นำพาเงินทองมาให้คุณอย่างมหาศาลเลยทีเดียว เรื่องของการงานระยะนี้บริหารจัดการได้ดีมากๆ ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงอีกต่อไป ลุยสู้ทุกอย่างสำเร็จแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักความสัมพันธ์คราวนี้เข้าใจกันดี ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงส่วนคนโสดเหตุการณ์บางอย่างจะนำพาคุณไปเจอใครบางคนที่ดีต่อใจมากๆ กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา และจะมีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสายเช่นเดียวกัน เรื่องของการงาน การงานคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดี แต่บางครั้งคุณทั้งสองคนยังงอนกันอยู่ สุดท้ายก็ไม่มีอะไร ส่วนคนโสดความสุขตอนนี้มีมากๆ อยากอยากจะทำงานไปเรื่อยๆก่อน ส่วนคนโสดตอนนี้มีความสุขกับงานมากๆ อยากจะทำงานเก็บเงินไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้ควรเน้นการรักษา ทางการเงินเป็นหลักการลงทุนควรเน้นลงทุนให้ปลอดภัยไว้ก่อนดีมากๆ เรื่องของการงานการงานของคุณไม่ค่อยคืบหน้า เพราะเจอเรื่องจุกจิกมาตลอดแต่ไม่นานสถานการณ์ก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักเขาความเข้าใจเข้าอกเข้าใจกัน ไม่มีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องแยกจากกันได้ส่วนคนโสดมีคนดีๆเข้ามาคุยแต่คุณยังไม่สนใจใครเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์ตอนนี้การเงินของคุณดีมากๆ ความอุตสาหะของคุณทำให้คุณได้เงินทองมามากมาย เรื่องของการงานมีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้น และคุณจะได้จัดการงานใหญ่ๆ เชื่อเถอะว่าคุณทำได้อย่างแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้สบายๆชิลๆคบหาใครแบบไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหา ส่วนคนโสด มีคนแปลกหน้าแวะมาทักทายทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหว ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ